วันนี้กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับ ก็ซึ่งในวันนี้นะมาอยู่ในรายการ MACCA Gaming นะทุกคนก็คือรายการใหม่นะทุกคน โอเค วันนี้นะเรามาอยู่ในแมปรถคุณปู่นะไม่ใช่ วันนี้นะ เรามาอยู่ใน แมป obby รถนั่นเองนะ obby รถเป็นยังไงก็สามารถเสกรถได้นะ คือพอเราไปถึง ตรงไหนนะเราก็สามารถเสกได้เลยนะ คือถ้าเราตายอ่ะเราสามารถเสกใหม่ได้ โอเค เข้าคลิปกัน โอเคนะทุกคนเราจะต้องมาเสกรถนะทุกคนนี่ แล้วเราก็จะขับไปนะ ขับไปเลื่อนรถคุณปู่สุดซิ่ง ไปเลยนะทุกคนไปเลยนะทุกคน ปึ๊บ อ้าว นี่ รถพลิกคว่ำรถคุณปู่สุดซิ่งนะ ไปเลย นี่ โหไอรถสะพานนะในสะพานนั่นคือ ผมไม่ค่อยกลัวมันเท่าไหร่นะ <coughs> คือไอสไลเดอร์นะผมบาดเสียวมากๆเลย นะทุกคนทุกคน ไอ้ เพื่อนบ้านี่ จะขับแซงฉันสิจะขับไปตรงนั้นเอ้ยเพื่อนเพื่อน อย่าแซงฉัน เอ้ยเอ้ย เบรกไว้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนปึ๊บรถคุณปู่สุดซิ่ง โอ้รถคุณปู่พังแล้วอ่ะ จะไม่ยอมไม่ยอมรถคุณปู่ต้องไป รถคุณปู่รถคุณปู่รถคุณปู่ เอา ทุกคนทุกคนรถคุณปู่ไปแล้ว Oh my god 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 ไปเลยนะทุกคนไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วโอเคนะทุกคนโอเคแล้วโอเคได้แล้วได้แล้ว โอเคแล้วคุณปู่สุดซิ่งนะเก่งมาก คุณปู่มอบรถคันนี้ให้เหรอ ใช่เลยหลานเอ้ย ปู่มอบให้เอง เออจริงเหรอ จริง หมอปลาโกหกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่งั้นถามป้ารัตนาก็ได้ ป้า อ้าวป้ารัตนาไม่อยู่นี่นะ ป้ารัตนาไปตลาดหรือเปล่าหมอปลาไม่ใช่เขาไปบิ๊กซี ไม่เชื่อ ไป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  เออ เราต้องเสียเงินด้วยเหรอถ้าเราจะใส่อ่ะ เอ้ย อุตส่าห์ขับไปได้แล้วอ่ะ โห เซ็ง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 โอเคนะทุกคนเซ็งเลยนี่อ่ะขับชนไปทีหนึ่ง พี่นิวเคยเล่นแบบนี้วะผม เมื่อวันนั้นผมเห็นพี่ดุ๊บเข้าไปเล่นนะแล้วผมก็เข้าไปเล่นตามเลยทุกคน แต่ผมไม่เห็นพี่ดุ๊บหรอก เพราะว่าผมเล่นวันนี้ไง ในคลิป ที่แบบช็อตอะ ที่ผม เอ้ย ไอ้เพื่อนบ้านนี่ โอเคนะทุกคนโอเคโอเค ปึ๊บเอ้ยทำไมมันขึ้นยากจังวะรถคุณปู่นี่ มันไม่ซิ่งเลยนะ ไม่แฟร์เลย เฮ้ยรถคุณปู่ทำไมขับยากขนาดนี้ปึ๊บ ตายแล้วคุณปู่สุดซิ่ง โอ้ ขึ้นได้แล้ว แต่คือแบบนี้คือไม่ขี้โกงนะ นี่ชิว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  โอเค ไป ไปโอ้ยเอ้ยน้ำ นี่มันอะไรกันครับท่าน Oh my god Oh my god อย่า ไม่ฟังฉันเลยใช่ไหม ฮะ แกนี่แกไม่ฟังฉัน ก็ซึ่งในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ฝากติดตาม รายการ MACCA Gaming เนี่ยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Everybody scream!